สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันอัชราพรมอาจเลิศดังรายละเอียดของข่าวดังนี้ค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดจัดพิธีมอบโล่รางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงกิจกรรมมหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้นายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงกิจกรรมมหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองร้อยเอ็ดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด นางนวลจันทร์ศรีมงคลพัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดกำหนดดำเนินงานโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงกิจกรรมมหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารตามกิจกรรมน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารพิธีมอบโล่รางวัลเชิดชูเกียรติใบประกาศเกียรติคุณให้กับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตดีเด่นโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนดีเด่นโดยในแต่ละกิจกรรมมีรายละเอียดดังนี้โครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงกิจกรรมมหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมการพัฒนาชุมชนได้มอบหมายให้จังหวัดจัดกิจกรรมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้นำชุมชนดีเด่นทุกคนได้เกิดความภาคภูมิใจอย่างสูงสุดด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามรอยเบื้องพระยุคลบาทเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติและประกาศเกียรติคุณหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัดและกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเพื่อสร้างเครือข่ายการเรียนรู้และส่งเสริมให้มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการปฏิบัติงานพัฒนาชุมชน โดยการมอบโล่รางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้แก่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัดจำนวนหนึ่งรางวัลและมอบโล่รางวัลสิงห์ทองให้แก่กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดจำนวนสี่รางวัลพร้อมมอบเข็มเชิดชูเกียรติให้กับผู้นำกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นทุกกิจกรรม การมอบเกียรติบัตรบุคคลต้นแบบปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสองตามกิจกรรมน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารจังหวัดร้อยเอ็ด ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารระยะที่สองจังหวัดร้อยเอ็ด ได้คัดเลือกบุคคลต้นแบบและเชิดชูเกียรติการน้อมนำแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสร้างความมั่นคงทางอาหารสู่แผนการปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสองจึงจัดให้มีการมอบเกียรติบัตรให้บุคคลต้นแบบที่ดำเนินการตามโครงการจำนวนสองประเภทได้แก่พัฒนาการอำเภอผู้มีผลงานสมควรได้รับการเชิดชูเกียรติระดับจังหวัดสี่โซนอำเภอ พัฒนาการผู้มีผลงานสมควรได้รับการเชิดชูเกียรติระดับจังหวัด ยี่สิบ อำเภอ การมอบโล่รางวัลเชิดชูเกียรติให้กับกองทุนชุมชนที่มีผลการคัดเลือกกิจกรรมกองทุนเกื้อหนุนความสำเร็จกิจกรรมการคัดเลือกกองทุนชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดจำนวนสองประเภทได้แก่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตระดับดีเด่นจำนวนหนึ่งโล่รางวัลและโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนระดับดีเด่นจำนวนหนึ่งโล่รางวัล
แผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันจันทร์ที่ สิบสี่ ณ หอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ดิฉันนางสาวนันทพนิสร
ดิฉันในนามของผู้จัดกิจกรรมขอกราบขอบพระคุณจังหวัดร้อยเอ็ดโดยกรมโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบและมหกรรมรวมพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกคุณให้กับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตดีเด่นโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนหรือกขคจดีเด่นในระดับจังหวัดโดยทั้งสามเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้กิจกรรมมหกรรมรวมพลังคนดีกำหนดให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นผู้แทน ได้มอบโล่รางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชวันสิงห์ทองให้กับผู้นำกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดจำนวนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดจะได้มอบเกียรติบัตรให้กับบุคคลต้นจำนวนสองประเภทได้แก่ประเภทพัฒนาการอำเภอที่มีผลงานดีเด่นสมควรได้รับการเชิดชูเกียรติระดับจังหวัด จำนวนสี่ท่านประเภทที่สองประเภทพัฒนากร ผู้มีผลงานดีเด่นสมควรได้รับการเชิดชูเกียรติ ระดับจังหวัด จำนวนยี่สิบคน อำเภอละหนึ่งคน ส่วนกิจกรรมที่สาม การมอบโล่รางวัลเชิดชูเกียรติให้กับกองทุนชุมชนที่มีผลการคัดเลือกกิจกรรมกองทุนเกื้อหนุนความสำเร็จการคัดเลือกกองทุนชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดซึ่งมีสองประเภทได้แก่ประเภทกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตดีเด่นระดับจังหวัดได้รับรางวัลโล่รางวัลหนึ่งรางวัลประเภทโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนดีเด่นระดับจังหวัดจะได้รับโล่ รางวัล
กิจน้อยใหญ่นานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย และการได้รับพระราชทานโล่รางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัด จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ย่อมแสดงให้เห็นว่า พระองค์ทรงมุ่งมั่นนำหลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นแนวทางตาม รอยเบื้องพระยุคลบาท ซึ่งนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ร่วมแรงร่วมใจกันแก้ไขปัญหา และยังเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้นำหมู่บ้านชุมชน ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ซึ่งเป็นบทบาทสำคัญในการนำความสำเร็จ ในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน และให้ชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน ผมขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับโล่รางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โล่รางวัลสิงห์ทองจากกระทรวงมหาดไทย และใบประกาศเกียรติคุณ ขอให้ทุกท่านมีความมุ่งมั่น ที่จะสืบทอด อุดมการณ์แห่งการกระทำความดีเพื่อแผ่นดิน
อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สิทธิศักดิ์ผู้นำอชหญิงตำบลทวัดบุรีอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
บ้านดีเด่นระดับจังหวัด ได้แก่ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลสะอาดสมบูรณ์ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด
องค์การชุมชนตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
รัฐจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ลำดับที่สี่ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะโซนอำเภอที่สองนายวิรโซนที่สามนาง
ร้อยเอ็ดตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุกนักกีฬาและผู้เกี่ยวข้อง วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายให้นางสาวสุภาพรมิตรพานนท์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดโรงพยาบาลร้อยเอ็ดและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองร้อยเอ็ดร่วมกันลงพื้นที่ตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุกด้วยชุดตรวจ Antigen Test Kit ณ สนามโรงยิมโรงเรียนสตรีศึกษาร้อยเอ็ดโดยมีผู้ฝึกสอนนักกีฬาเจ้าหน้าที่ทีมกรรมการตัดสินผู้เกี่ยวข้องกรรมการดำเนินงานเข้ารับการตรวจโควิด สิบเก้า จำนวน สี่ร้อยเจ็ด รายและผลการตรวจทั้งหมดไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดร้อยเอ็ดดำเนินการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบ ชนิดกีฬาสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดร้อยเอ็ดจึงขอความอนุเคราะห์มายังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อให้ตรวจโควิด สิบเก้า นักกีฬาและผู้เกี่ยวข้องทุกคนก่อนดำเนินการแข่งขันกีฬา
เป็นไงเบอร์หนึ่งครบเวลายัง ครบแล้วเหรอ ไม่เร่งนะสิบห้านาทียัง โอเค ไปหาเสื้อสีฟ้าเลยค่ะบอกว่าเราเบอร์หนึ่งผลเป็นยังไงอ่านผลให้หนูหน่อย ครบครบเวลาสิบห้านาทีคิวที่หนึ่งแล้วค่ะผลเป็นไงคะ ไม่ได้ผลอะไรท่านก็เขียนไว้ในใจท่านนี้จะถีบนะ สิบแปด ค่ะเข้าเลยค่ะ คิวต่อไปสิบเก้านะคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสิบเก้าแล้วยี่สิบเก้ายี่สิบตัวแล้วโอเคค่ะต่อไปยี่สิบเอ็ดเนาะ ได้ตรวจหรือยังคะ เบอร์เท่าไหร่เบอร์ยี่สิบแปด อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วอย่าลืมกระดาษในมือนะคะ
ร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น สิบเก้า ราย ยอดผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ราย สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รักษาหายเพิ่ม ยี่สิบเจ็ด ราย กำลังรักษาอยู่ สี่ร้อยแปดสิบห้า ราย เสียชีวิตสะสม หนึ่งร้อย ราย พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น สิบเก้า ราย ยอดติดเชื้อสะสมรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ราย ซึ่งผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด สิบสอง ราย และเป็นผู้ติดเชื้อภายในจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน เจ็ด ราย สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิดในครอบครัวชุมชน หก ราย และเป็นผู้ป่วยเฝ้าระวังปอดบวมในโรงพยาบาล หนึ่ง ราย ใน หก อำเภอดังนี้ อำเภอจังหาร เจ็ด ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ห้า ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ ติดเชื้อในพื้นที่ตำบลปาฝา สอง ราย จากการอยู่ร่วมบ้านกับผู้ติดเชื้อ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด สาม ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร หนึ่ง ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ ติดเชื้อในพื้นที่ สอง ราย จากการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ ตำบลในเมือง หนึ่ง ราย ตำบลดงลาน หนึ่ง ราย อำเภอหนองพอก สาม ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร หนึ่ง ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ ติดเชื้อในพื้นที่ สอง ราย จากการอยู่ร่วมบ้านกับผู้ติดเชื้อ ตำบลโคกสว่าง อำเภอปทุมรัฐ สอง ราย เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรี สอง ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ อำเภอพนมไพร สอง ราย เดินทางมาจากจังหวัดระยอง สอง ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ อำเภอสุวรรณภูมิ สอง ราย เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการ หนึ่ง ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ ติดเชื้อในพื้นที่ หนึ่ง ราย ผู้ป่วยเฝ้าระวังโรคปอดบวมในโรงพยาบาล ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ความครอบคลุมในการฉีดวัคซีนกลุ่ม หกศูนย์แปด ของจังหวัดร้อยเอ็ด มีผู้ได้รับวัคซีนแล้วร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง อำเภอที่มีผู้ได้รับการฉีดวัคซีนสูงสุด ห้า อันดับแรก คืออำเภอเมืองร้อยเอ็ด ร้อยละ หกสิบสี่จุดสี่ อำเภอเมืองสวง ร้อยละ หกสิบสามจุดห้า อำเภอศรีสมเด็จ ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดแปด อำเภอจังหาร ร้อยละ ห้าสิบสองจุดแปด และอำเภอปทุมรัฐ ร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดหก จังหวัดร้อยเอ็ด ขอเชิญชวนประชาชนกลุ่ม หกศูนย์แปด อันประกอบด้วยผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรัง โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคอ้วน โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน และหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป ให้ได้ครอบคลุมถึงร้อยละ เจ็ดสิบ เนื่องจากกลุ่ม หกศูนย์แปด เป็นกลุ่มเปราะบาง เมื่อมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะมีการเจ็บป่วยรุนแรงและเสียชีวิตมากกว่ากลุ่มอื่นๆ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางกมลเคเบิลทีวี สำหรับวันนี้ดิฉันอัชราพรมอาจเลิศพร้อมคุณวิเศษนันทศรีต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ